และนี่คือเกมที่เราจะได้รับบทเป็นน้องแมวช่วยกันขนเกวียนกับเพื่อนๆไปถึงจุดหมายแบบง่ายๆเออ
ไป
ว้ายว้ายว้าย
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งกูไม่เห็นใครเลยอ้า
โอเค
ว
มาดิ
มีหินมีหินคืออะไรอ่ะ
โอ้ยหยิบหินออกเหรอเอาทำอะไรอ่ะ
ปลาใส่หัวเอ้ยเอ้า
เอ้า วางเลย ไปไปไปเก็บเก็บเก็บไม้เก็บ
ตัด
อุ้ยตัวอะไรไปเต็มไปหมดเลย
ไม้จะหมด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 เย้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปดิจุดไฟจุดไฟจุดไฟ
โอ้ยใครมันใช้ซื้อของอยู่หรืออี
เอาละมึงจะไป
ใครใช้เงินอะไรเดี๋ยวกูเป็นคนคุมบัญชีเกมเฮียมึงมา
เอาอ๋อนี่ไงอ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
กูตาย
ไอ้โง่มันมาอีกแล้ว
โอเคกูตายอีกแล้วกระโดดมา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 
โอ้ย
กูบอกว่ากูซื้อ
มัน เงินมันไม่พอเลย
กูกำลังจะขายของกูกำลังจะขายของ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูคืนให้กูคืนให้สิกูคืนให้สามสิบอ่ะ
ผมจะมึงจะซื้ออะไรนะมึงอยากซื้ออะไรเป็นป้อง
โอ้ยตกมาโคตรเยอะเลยได้ได้มาแค่สอง
สองตัดตั้งนานใครที่อยากลองไปเล่นกับเพื่อนๆนะคะ หาได้ใน Steam เลยนะคะ ชื่อเกมว่า Wild Woods นะคะ เล่นแบบ remote play ได้ถึง สี่ คนเลย มีซับไทยด้วยนะคะเกมนี้ ตอนนี้กำลังลดราคาอยู่ด้วยนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยถึง สาม กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นมิเมียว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